สวัสดีครับวันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับเป็นประจำเช่นเคยครับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้จะมาพูดประเด็นเรื่อง ค่านายหน้านะครับเรียกว่าคนที่เป็นนายหน้านี่ต้องรู้นะต้องฟังไว้นะครับประเด็นมันมีอยู่ว่านายหน้าได้มีการ ชี้ช่องให้คู่สัญญาเข้าทำสัญญากันแล้วแต่ มีการยกเลิกภายหลัง ถามว่า นายหน้ายังมีสิทธิ์จะได้รับเงินค่านายหน้าอยู่หรือไม่นะครับแน่นอนว่าหน้าที่ของนายหน้าคืออะไรครับ สั้นๆครับตกลงครับชี้ช่องครับเข้าทำสัญญาครับต้องมีการตกลงชี้ช่องเข้าทำสัญญาถ้าทำเสร็จเนี่ยถือว่าก็จะได้เรียกว่าค่านายหน้า แต่ถ้ายังไม่มีการตกลงชี้ช่องเข้าทำสัญญานะครับก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับค่านายหน้านะครับ อาทิยกตัวอย่างครับ อาจจะนายหน้าได้มีการชี้ช่องให้ผู้ซื้อผู้ขายที่ดิน หรือ ผู้ซื้อผู้ขายอสังหาริมทรัพย์อื่นๆหรือผู้เช่าผู้ให้เช่าได้มีการเข้ามาทำสัญญากันตัวนี้เขาเรียกว่ามีการชี้ช่องก็จะ มีค่าตอบแทนเป็นค่านายหน้านะครับแต่ในบางกรณีครับมันก็ไม่ได้โลกสวยมันก็ไม่ได้สวยงามไปตลอดใช่ไหมครับบางทีมันก็มีเรื่องราวให้ขบคิดเกิดขึ้นต้องแก้ปัญหาอยู่เนืองๆเหมือนกัน อย่างเช่นกรณีนี้ครับ เป็นนายหน้านะครับเกี่ยวกับ เป็นนายหน้าอสังหาเรียกว่าได้มีการให้ผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยนะฮะ ตกลงเข้ามาทำสัญญากันแล้วพูดง่ายๆมีการเข้ามาชี้ช่อง ให้ผู้ซื้อผู้ขาย ที่ดินเนี่ยได้เข้ามาทำสัญญาจะซื้อขายที่ดินกันแล้วแต่ไม่รู้เหตุผลกลใดครับอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าครับวันเวลาไม่เคยเปลี่ยนแต่ที่เปลี่ยนก็คือใจคนหรือเปล่านะครับได้มีการยกเลิกได้มีการทั้งสองฝ่ายก็คือผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยได้มีการยกเลิกสัญญาเลยว่าไม่ทำกันสัญญากันแล้ว ทีนี้ นายหน้าก็บอกว่าได้ทำงานเสร็จไปแล้วเนี่ยก็อยากได้เงินใช่ไหมครับก็ไปทวงครับก็ไปเมื่อไปทวงเงินปรากฏว่าอะไรครับปรากฏว่า เขาบอกว่า สัญญายังไม่เกิดขึ้น สัญญายังไม่เกิดขึ้นเคสแบบนี้ เคสแบบนี้เมื่อเป็นแบบนี้ไปทวงเงินไม่ได้แต่ทำงานไปแล้วเนี่ยบางทีเราก็อยากรักษาสิทธิ์ใช่ไหมครับก็ได้มีการไปฟ้องร้องในโรงในศาลศาลบอกว่านะครับศาลบอกว่า สัญญาจะซื้อขายที่ดินนะผู้ซื้อผู้ขายได้มีการตกลงกันแล้ว ตกลงเข้าทำสัญญากันเสร็จแล้วนะครับ เพราะการชี้ช่องของนายหน้านะครับ ถึงแม้ในภายหลังจะไม่มีการโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินที่ดอนก็ตามก็เป็นเพราะ ผู้ซื้อผู้ขายตัดสินใจยกเลิกสัญญากันเองนะครับไม่ใช่ความผิดของนายหน้านะครับดังนั้นเขาบอกว่าเจ้าของที่ดินจึงต้องชำระค่านายหน้าตามที่ตกลงกันไว้สรุปเคสนี้ก็คือ มีการตกลงมีการชี้ช่องมีการให้ผู้ซื้อผู้ขายเข้าทำสัญญาจะซื้อขายที่ดินแล้ว แต่การเลิกกันเองในภายหลังเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของนายหน้าเพราะถือว่าศาลเขามองว่านายหน้าน่ะทำงานไปแล้วเมื่อทำงานไปแล้วก็มีสิทธิ์ได้รับเงินตามที่ตกลงกันไว้นะครับสำหรับเคสนี้ก็จบแบบนี้นะครับหวังว่าสิ่งที่นำมาเล่าจะพอมีประโยชน์อยู่บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้มีความสุขกับวันทำงานครับ Have a nice day สวัสดีครับ